มาลองกันเลยดีกว่า สาม สอง หนึ่ง ไป เฮ้ยเป็นทุกครั้งเลยเว้ย ลืมเข้าเกียร์ดีอะไรวะ เราปวดหัวจริงๆ สิ่งที่โดดเด่นโอเคเครื่องยนต์ถือว่าโดดเด่นมากๆกดปุ๊บมาปั๊บเนี่ยผมวิ่งเนี่ยประมาณ cruising ธรรมดาเนี่ยแต่รถมันก็ไหล สบายๆกระฉับกระเฉงเฮ้ยโอเคนะ การตกแต่งก็มีความคล้ายเดิมแต่รู้สึกว่าคันนี้มันสีดำเข้มขึ้นถ้าใครต้องการแบบว่าความแบบตีนผีตีนหนักอยากได้ความแรงเล็ง สามจุดศูนย์ ไว้เลยแต่ถ้าเกิดโอเคคุณวิ่งในเมืองคุณเน้นประหยัด ก็ หนึ่งจุดเก้า ก็ได้ วันนี้ Carsideteam ได้ Isuzu D-max Hi-lander เอ็ม วาย สองพันยี่สิบสอง มาทดลองขับคันนี้คือตัว สามจุดศูนย์ เอ็ม ไปดูกันว่าการปรับอุปกรณ์คราวนี้การขับขี่จะแตกต่างจากเดิมหรือไม่ได้เวลาปลดล็อกรถ ไปลองขับกันครับ ต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้ว่าหลังจากที่เราได้พาไปชม D-Max ใน เอ็ม วาย ใหม่นะครับ สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยแต่ว่าคันนั้นเนี่ยเป็น V-Cross แล้วก็เป็นสีเทาใหม่นั่นก็คือสีเทา โอเปก ซึ่งเป็นสีโปรโมทของรุ่นนี้เลยก็ว่าได้นะครับจริงๆแล้ว isuzu ได้มีการปรับเฉดสีอีกหนึ่งสีครับนั่นก็คือสีน้ำเงินนั่นเองอันนี้เขาเรียกว่า Arctic Bridge Arctic Bridge หรืออะไรสักอย่างนี่แหละเอาเดี๋ยวผมขึ้นข้อความให้แล้วกันนี่คือสีน้ำเงินเฉดใหม่ของ Highlander นะครับจริงๆต้องบอกแบบนี้ว่าสีน้ำเงินตัวนี้จะสงวนไว้ในเกรด M ในรุ่น Highlander แล้วก็ V-Cross นะครับฉะนั้นถ้าคุณอยากจะได้สีน้ำเงินตัวนี้อันนี้ไม่ต้องจ่ายตังค์เพิ่มนะครับเพราะว่ามันเป็นสีปกติแต่ว่าถ้าเกิดจะจ่ายตังค์เพิ่มเนี่ยอันนี้คุณต้องซื้อสีขาวซึ่งสีขาวเนี่ยจะได้เกรดสีเดียวกันกับตัว Mu X นะครับเป็นการปรับเล็กๆน้อยๆเพิ่มความสดใหม่นะครับ คันที่เราเอามาลองขับในวันนี้เนี่ยคือตัว Highlander ท็อปที่สุดของตระกูล Highlander นะครับนี่คือ สามจุดศูนย์ เอ็ม ราคาค่าตัวอยู่ที่ หนึ่งล้านหกหมื่นสี่พัน บาทแต่ถ้าเกิดจะ เรียกว่าอยากจะได้สีขาวก็เติมเงินไปอีกนิดนึงนะครับก็ล้านเจ็ดหมื่นนิดหน่อยนะครับ แน่นอนในแง่ของความแตกต่างของ D-Max ในเวอร์ชันนี้ที่เห็นได้ชัดก็คือกระจังหน้าที่เขาบอกว่าเป็น Double Dimension นะครับแต่อยากให้เข้ามาใกล้ๆในแง่ของ detail ที่เป็นกระจังหน้าเนี่ย จะสังเกตว่าตัวสีมันจะต่างกันคือถ้าเป็นตัว V-Cross เนี่ยมันจะเป็นสีดำแล้วก็ตรงด้านล่างเนี่ยจะเป็น Black Chromium นะครับ Black Chrome หรือ Black Glossy อ่ะก็เป็นดำเงาอ่ะแต่ตรงเนี้ยมันจะเป็นสีเทาแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นโครเมียมนะครับซึ่งเราได้ให้ฉายานามว่าหน้าเหนียงนะครับคือแต่ก่อนเนี่ยรุ่นแรกเนี่ยมันจะเป็นหน้าเขี้ยวใช่ไหมครับเจ้าเขี้ยวยักษ์อันนี้เป็นน้องเหนียงนะครับแล้วก็เป็น Double Dimension นั่นเองส่วนไฟหน้าก็ยังเหมือนเดิมนะครับก็เป็น Full แอล อี ดี นะครับเป็นโปรเจคเตอร์แล้วก็ มี Daylight ในโคมนะครับซึ่ง Isuzu เรียกว่า Isuzu Vision นั่นเอง กรอบไฟตัดหมอกก็เปลี่ยนเช่นเดียวกัน อันนี้จะเห็นได้ชัดเลย ต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้ว่าพอมันเป็นตัวปกติเนี่ย ความเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันก็จะเห็นชัดอย่างกรอบไฟตัดหมอกเนี่ย ตัวนี้จะเป็นสีเทา เดิมที่จะเป็นสีดำนะครับ ก็ปรับให้มันเข้ากับธีมสักนิดนึงนะ แล้วก็ด้านข้างนี่ล้อ สิบแปด นิ้ว อันนี้ลายใหม่นะครับ ไซส์ยางเนี่ยเท่าเดิมนะ ไซส์ยางเนี่ย สองหกห้าทับหกสิบ อาร์ สิบแปด แต่ล้อเปลี่ยนลายใหม่ เขาบอกว่าให้มันดูแบบแกร่งขึ้น คือลายล้อเป็นทรงแนวแบบ robust อะแต่ว่าเอาเข้าจริงๆถามว่าชื่นชอบไหม คือโอเคมันก็ด้วยบุคลิกรถกระบะที่มันต้องดูมีความแกร่งความบึกบึนอะไรอย่างนี้ แต่ในตัวแรกที่เปิดตัวลายล้อมีความคล้ายๆกับ Mercedes อี คิว ซี นะ เออ แต่ว่าก็มันก็เปลี่ยนแนวอะเพราะว่าถ้าจะเปลี่ยนอะไรมากก็คงไม่ได้ เพราะว่าเราได้มีโอกาสคุยกับทีมตรีเพชรเขาบอกว่า Isuzu D-Max ในตัวเนี้ยมันเป็นการปรับเพื่อเพิ่มสีสัน แต่ถามว่าการปรับ minor change ครั้งใหญ่เนี่ยถามว่ามันถึงเวลาหรือยังก็ต้องตอบกันตรงๆว่ามันยังไม่ถึงเวลานะครับ ก็เราอาจจะเห็นหน้านี้กันไปอีกสักประมาณ สอง ปีเป็นอย่างมากนะครับ ส่วนด้านข้างก็เหมือนเดิมไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรแต่อย่างใด สีน้ำเงินเนี่ยถ้าสังเกตเนี่ยมันจะมีความสว่างไม่ได้ดูมืดนะ ถ้าดูสังเกตดีๆเนี่ยถ้าสายตาผมตอนนี้มันจะเห็นก็คือตรงเนี้ยมันจะสว่างเลย มันจะเป็นสีน้ำเงินแบบเนี่ยถ้าเทียบกับเสื้อเสื้อของผมเนี่ยมันก็ไม่ได้ขนาดนั้นนะไอเนี่ยดูสว่างกว่าเนี่ยดูสว่างกว่าชัดเจน ส่วนด้านหลังนี่ด้านหลังมีการปรับเล็กน้อย คือโคมไฟท้ายเหมือนเดิม แต่ว่า detail นี่ไอ้นี่เหมือนเดิม ก็คือเรียกว่าเป็นกรอบรายละเอียดด้านในเนี่ยเป็นสีเทา เดิมที่มันจะเป็นสีขาวนะครับ ตัวนี้เป็นสีเทา แล้วก็ไฟท้ายก็เป็น แอล อี ดี เป็น Dual Sonic เหมือนเดิม หลอดไฟเลี้ยวยังเป็นหลอดไส้นะครับ ฝากระบะท้าย ยังไม่ได้เป็นแบบผ่อนแรงแต่อย่างใด แต่รู้สึกว่าน้ำหนักมันก็แอบหนักอยู่นะ แล้วก็เซ็นเซอร์มีให้ สี่ จุดนะครับ เหมือนกับตัว V-Cross เลยนะครับ ตัวเกรด M เนี่ยจะได้เซ็นเซอร์เนี่ย แปด จุด ก็คือด้านหน้า สี่ หลัง สี่ แล้วก็ระบบความปลอดภัยก็มี Blind Spot Monitoring แล้วก็ Rear Cross Traffic Alert ซึ่งมันก็จะฝังอยู่ตรงกันชนนะฮะ แต่ว่าคันนี้ยังไม่มี เอ ดี เอ เอส นะครับ เพราะว่า เอ ดี เอ เอส เขายังไม่ติดตั้ง เขายังไม่พร้อมนะ เกรด M ของ Isuzu D-Max เนี่ย คุณสามารถ start รถผ่านรีโมทได้ วิธีการก็คือ นี่กุญแจก็จะเป็นทรงอย่างนี้ คุณกดล็อกค้างไว้ใช่ไหมครับ อ่ะ กดล็อก กดล็อกครั้งหนึ่ง แล้วกดปุ่ม start ค้างไว้ครับ นี่ ข้อดีของมันก็คือเวลาที่คุณจอดรถตากแดดไว้ใช่ไหมครับ อ่ะ คำนวณเวลาไว้สักประมาณ ห้า นาทีหรือ สาม นาทีก็ได้ อ่ะ สาม นาทีเป็นอย่างมาก จะขึ้นรถก็กดปุ่มล็อกรถแล้วก็กดปุ่ม start ค้างไว้ เครื่องยนต์ก็จะติดแล้วก็ระบบเครื่องปรับอากาศก็จะทำงาน เพื่อที่จะปรับอุณหภูมิภายในห้องโดยสารให้เย็นขึ้นนั่นเอง แต่มันเป็นแบบนี้ พอคุณจะขึ้นรถใช่ไหมครับ ปลดล็อกปุ๊บ ดับเครื่องเฉย ซึ่งในตลาดรถกระบะเนี่ย เคยมีรถยี่ห้อหนึ่งนะครับ ยี่ห้อหนึ่งเสียงเพี้ยนเลย ยี่ห้อหนึ่งเขาทำแบบนี้ได้เหมือนกัน แต่ พอปลดล็อกปุ๊บรถไม่ได้ดับเครื่อง โอเคเขามองว่าในเรื่องของความปลอดภัยแล้วก็เรื่องของโจรกรรมใช่ไหมครับ แต่ความสะดวกสบายมันควรจะมีนะ เฮ้ย มีบันไดก็ต้องขึ้น แล้วก็มีมือจับอ่าโอเค ง่ายหน่อย ภายในห้องโดยสารของ Isuzu D-Max Hi-lander สามจุดศูนย์ M นะครับ ถ้าพูดกันแบบตรงๆนะครับ แทบจะเหมือนเดิมเลย เหมือนเดิมทุกอย่างเลยครับ ไม่ว่าจะมาตรวัดพวงมาลัย เครื่องเสียง แอร์ ทุกอย่างเหมือนเดิมเลย การตกแต่งก็มีความคล้ายเดิม แต่รู้สึกว่าคันนี้มันสีดำเข้มขึ้นนะครับ ตรงพวกกาบเนี่ย ตรง trim ตรงคอนโซล หรือแม้กระทั่งกรอบแอร์ มันจะมีความเป็นสีเทามากขึ้นนะครับ แต่สิ่งที่มันมีการปรับเพิ่มเข้ามานั่นก็คือเบาะนั่งสำหรับคู่หน้า ใน D-Max เอ็ม วาย นี้จะเพิ่มคุณนี่จะเพิ่มเบาะหนังซึ่ง Isuzu เรียกว่า Cool Max ซึ่ง Cool Max เนี่ยมันก็คือเบาะที่ช่วยลดในเรื่องของการสะสมความร้อนไอเนี้ยมันจะเป็นฟังก์ชันที่อยู่ใน Mu X นะครับตัวปัจจุบันเลย แต่ว่าคราวนี้พอเป็น D-Max ตัวใหม่เขาก็เลยอ่ะเอามาใส่ซะหน่อย เพื่อเพิ่มความสบายแล้วก็ลดความร้อนภายในห้องโดยสารนั่นเอง คือมันไม่อมความร้อน มันก็จะเขาเรียกว่าเหมือนสะท้อนความร้อนออกไปนะครับ ตัวกระจกหน้ารถเนี่ยมันก็กรองแสง ยู วี เอ ยู วี บี อยู่แล้ว ซึ่งอันนี้มันเป็น ไอ อาร์ cut นะครับ ทีนี้ภายในเนี่ยก็ต้องบอกแบบนี้ว่าอย่างที่เราเล่าไปว่ามันเหมือนเดิมทุกอย่างเลย อย่างมาตรวัดก็เหมือนเดิมนะครับ พวงมาลัยก็ปรับได้ สี่ ทิศทางเหมือนเดิมเลยนะครับ เบาะนั่งคู่หน้าด้านคนขับปรับไฟฟ้า แปด ทิศทาง ด้านผู้โดยสารเนี่ยเป็นปรับมือนะ ยังไม่ได้เป็นปรับไฟฟ้า ส่วนเครื่องเสียงเนี่ยก็เป็นจอ เก้า นิ้วนะครับ รองรับ Apple CarPlay ซึ่งรองรับ Apple CarPlay แบบ Wireless แล้วนะครับ จริงๆแล้วต้องบอกว่าใครซื้อ D-Max ตัวพลิกโลกล็อตแรกเนี่ยมันรองรับตั้งนานละอ่าอันนี้อันนี้บอกไว้ก่อนนะว่ามันรองรับมานานแล้วนะครับ ส่วนตัว Air ก็เป็น Dual Zone ซึ่ง อยากให้ดู มันมีฮีเตอร์ อันนี้ยืนยันเลยว่ามันมีฮีเตอร์ อันนี้คือกดอุณหภูมิมากสุด สามสิบสอง องศานะ เนี่ย แล้วลมร้อนเนี่ยที่มันออกอ่ะ มันมีลมร้อนอยู่นะ มันมีลมร้อนอยู่นะ เพราะว่าเมื่อวานเมื่อเมื่อช่วงวันก่อนเนี่ย ผมผมถ่ายอ่าผมขับรถกลับเข้ามาที่คอนโดอ่ะ ก็คือ อากาศหนาวมาก ก็เลยงัดเลย สามสิบสอง องศา เฮ้ย ได้เว้ย มันได้อยู่นะ มี ยู เอส บี ให้นะครับ แล้วก็ช่องเก็บของก็ถือว่าเป็นจุดเด่นของ Isuzu เลย ช่องเก็บของก็มีตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นที่ใส่พระเครื่องนะครับ จะใส่อะไรก็ได้ เป็นเหรียญบาท เป็นอะไรก็ว่ากันไป ตรงนี้ก็ใส่พวกกระเป๋าตังค์นะครับ โทรศัพท์ก็ได้ อันนี้เป็น power bank นะฮะ แล้วก็ลิ้นชักนะครับ ก็จะหนาๆหน่อยนะ นี่ใหญ่เลย เกียร์อัตโนมัติก็ เป็นลักษณะเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าในตัว M เนี่ยมีปุ่ม เอ่อ Hill Descent Control มาให้นะครับ ก็คือเวลาที่คุณลงทางชันมันก็จะควบคุมความเร็วให้ด้วยนั่นเอง เบรกมือก็ยังเป็นก้านอยู่เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็วัสดุหนังเนี่ยเอาตรงๆก็มีความนุ่มในระดับหนึ่ง แต่ถามว่ามัน soft touch ไหมมันก็ไม่ได้ soft touch ถึงขนาดแบบเหมือนรถเก๋งอะคือมันก็นุ่มอยู่ แต่โอเคในแง่ของการใช้งานมันก็คำนึงถึงรถกระบะ เพราะรถกระบะมันก็ใช้สมบุกสมบันเนาะ ถ้าจะให้หรูแบบ เป็น D segment ไปเลยมันก็คงไม่ได้อะเพราะว่าถ้าเกิดซ่อมครั้งหนึ่งมันก็แพง ซึ่งมันคือจุดหนึ่งที่เขาต้องคำนึงถึงรถกระบะเนี่ยซื้อมามันไม่ได้แค่แบบจะใช้แบบทั่วๆไปขับในเมืองกินลมชมวิวอย่างเดียว มันต้องเน้นในเรื่องของการใช้งานด้วยนะครับ ดังนั้นเนี่ยค่าบำรุงมันก็ต้องสมเหตุสมผล ถ้าว่ากันตรงๆก็ต้องถูกอะประมาณนี้ส่วนเบาะหลังเนี่ยเราคงจะไม่ต้องดูอะไรมากก็เป็น insert เพราะว่าตำแหน่งเนี่ยมันเหมือนกับตัว V-Cross เลย ทุกอย่างฟังก์ชันเหมือนกันเลย พับ สี่สิบ หกสิบ ได้นะครับ มีที่วางแก้วน้ำให้ แล้วก็ด้านหลังมีช่องชาร์จไฟนะครับของตัว ยู เอส บี มาให้นะครับ ในขณะที่เครื่องยนต์ของคันนี้ใช้เครื่องยนต์ดีเซล สามจุดศูนย์ ลิตรนะครับ รหัส สี่ เจ เจ สาม ที ซี เอ็กซ์ นะครับ ก็มี วี จี เอส Turbo ซึ่งเป็นเทอร์โบแปรผันแบบไฟฟ้านะครับ มี Intercooler ให้พละกำลังอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร แล้วก็เชื่อมไปที่เกียร์อัตโนมัติ หก จังหวะนะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นขับเคลื่อน สอง ล้อหลัง เออ นี่น่าจะเป็นการลองขับตัว สามจุดศูนย์ M Highlander อีกครั้งหลังจากที่เราได้มีโอกาสขับเมื่อ สอง ปี สาม ปีก่อนละนะครับ เดี๋ยวเราไปลองขับกันเลยดีกว่าว่าพอมาขับจริงๆว่าเป็นอย่างไร มาลุยกันเลยกับเครื่อง สามจุดศูนย์ ลิตร Highlander สาม สอง หนึ่ง ไป อื้อหือ พุ่งมาก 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 แล้วก็ร้อยละเอาเข้าจริงๆ พอมาขับ D-Max คันนี้เนี่ย ก็พูดกันตรงๆว่าในแง่ feeling ต่างๆ เนี่ย ถ้าเทียบกับตอนที่เราขับตัวที่เป็นตัวพลิกโลกอะตัวเปิดตัวแรกเลย ก็พูดกันจริงๆว่า feeling แทบไม่ต่างกันเลยนะครับ เมื่อดูกำลังเครื่องเนี่ย สามพัน ซีซี บล็อก สี่ เจ เจ สาม ที ซี เอ็กซ์ ก็ต้องบอกว่ามันแรงชนิดที่ว่าต้องคารวะให้อะเอาจริงๆนะ คือกระแทก คือถ้ากระแทกคันเร่งอะมันมาเลยกำลังเครื่องแรงบิดก็ปล่อยมามหาศาลนะครับ แม้ว่าแรงบิดตัวเนี้ย สี่ร้อยห้าสิบ นะ แต่ก็ถือว่าจี๊ดจ๊าดเอาเรื่องอยู่เหมือนกัน พอมาได้ขับเนี่ย ผมรู้สึกอยู่อย่างว่า คือ Isuzu อ่ะมันสามารถทำรถที่ให้กำลังที่กระฉับกระเฉงและแรงได้นะ แต่เขาจะไปติดในแง่ของหลักการของเขาที่ว่าเขาต้องการทำรถเพื่อที่จะให้มันมีความคุ้มค่าในน้ำมันทุกหยด ก็คือความประหยัดน้ำมันนั่นแหละ นี่คือคีย์เขา ซึ่ง สามจุดศูนย์ ลิตรเนี่ย โอเค เขาทำมามันก็ยังคงยึด philosophy ตรงนี้อยู่ แต่เขาก็รู้ดีว่าถ้าเขาจะทำประหยัดเนี่ย มันก็ไม่ได้ เครื่องใหญ่ขนาดนี้ก็ต้อง นิดนึง ใส่เต็มข้อล่อเต็มแข้งเลยนะครับ base ของมันเนี่ยก็คือ สี่ เจ เจ หนึ่ง ที ซี เอ็กซ์ ที่เคยประจำการอยู่ใน D-Max สอง Generation มาเจนนี้เนี่ยโอเค isuzu ตัดสินใจที่จะลากตัวรหัส สี่ เจ เจ ไปอีกพักหนึ่งเพื่อรอการมาของ Downsizing ซึ่งก็คิดว่าน่าจะมาหลังในช่วงประมาณอีก สองถึงสาม ปีข้างหน้า ในแง่พื้นฐาน base ของมันเนี่ยโอเค สี่ เจ เจ หนึ่ง มันดี แต่ก็มีบางอย่างที่รู้สึกว่าตามไม่ทันเพื่อนในคลาสเขาก็เลยไปแก้ตรงนั้นตรงนี้เพิ่มนะครับ ตัวเลขศูนย์ถึงร้อยและแปดสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ เราได้ทำออกมาแล้วนะครับ ก็เราขึ้นตัวเลขให้ละ แต่อัตราสิ้นเปลืองเนี่ยเราต้องบอกก่อนว่าด้วยความที่รถเนี่ยอยู่กับเราแค่ สาม วัน และจังหวะที่เราอยู่เนี่ยเป็นช่วงของ Motor Expo มาเลยทำให้เราไม่ได้มีเวลาที่จะไป test อัตราสิ้นเปลืองแบบจริงจังนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะหาโอกาสมา test อีกครั้งหนึ่ง แต่วันนี้ที่เรายืมมาเนี่ยเพราะว่าเราอยากให้ทุกท่านเห็นสีน้ำเงินใหม่ด้วย คือหลายคนอาจจะไม่รู้หรือบางคนอาจจะรู้ว่า D-Max ใน เอ็ม วาย ปีนี้ สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง เนี่ยมีการเพิ่มสีใหม่ก็คือสีเทาโอเปกนะครับหรือเทาเทาแลมโบที่หลายคนพูดติดปากกัน แต่มันมีอีกสีหนึ่งที่เขาปรับมาใหม่ก็คือสีน้ำเงินนี่แหละนะครับ สีน้ำเงินตัวนี้เนี่ยมีการปรับในเรื่องของเฉดสีให้สว่างขึ้น เดิมทีเนี่ยมันจะมีความม่วงๆหน่อย แต่คันนี้มันจะมีความแบบสีน้ำเงินมากขึ้นนะครับ มีความสดใสมากขึ้น แต่ก็ไม่ได้ถึงขั้นม่วงนะ เอาจริงๆ เนี่ยเครื่อง สามพัน เนี่ยวิ่งไม่วิ่งประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย เนี่ยเนี่ยวิ่งนี่อันนี้วิ่ง cruising ปกตินะ รู้สึกเลยว่ามันไหลมัน flow คุณเราไม่ต้องไปกระแทกกระทั้นคันเร่งแบบว่าให้มันไปอยู่ สองพัน รอบแล้วรอบมันจะมา ซึ่งเนี่ยมันจะขัดกับ character ของเครื่อง หนึ่งจุดเก้า ลิตรไปเลย หนึ่งจุดเก้า ลิตรนี่คือเราต้องกระทุ้งกระทุ้งให้มันไปอยู่ สองพัน รอบมันถึงจะตื่น ไอเนี้ยไม่ต้องถึง สองพัน รอบ ก็ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย หนึ่งพันหกร้อย อ่ะ มันมาแล้วอ่ะ เออทำไมไม่ใส่ใน หนึ่งจุดเก้า อ่ะ character อย่างเงี้ยจริงๆก็ควรจะใส่นะ คืออย่างน้อยๆเนี่ย หนึ่งจุดเก้า โอเคมันเน้นประหยัดก็จริง แต่ถ้ามันมีความกระฉับกระเฉงหน่อย ในช่วงรอบกลางไปจนถึงปลายเนี่ยมันจะ happy มากๆนะ เนี่ยติดเท้ามากเลย ติดเท้าเลยเอาจริงๆนะ เครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ ลิตรเนี่ยเนี่ยเอาตรงๆนะ ถ้าใครจะถ้าใครต้องการแบบว่าความแบบตีนผี ตีนหนัก อยากได้ความแรงทันตีนกดคันเร่งนิดนึงปุ๊บเครื่องแม่งมาแล้วอะกำลังแม่งมาแล้วอะเนี่ย Highlander สามจุดศูนย์ เล็ง สามจุดศูนย์ ไว้เลย แต่ถ้าเกิดโอเคคุณวิ่งในเมือง คุณเน้นประหยัด ขับชิคๆเก๋ๆนะครับ หรือมีคนที่บ้านเนี่ยไม่ได้ตีนผีก็ หนึ่งจุดเก้า ก็ได้ อืม หนึ่งจุดเก้า จะโอเคที่สุด อ่า นี่ โยนแบบนวลๆนะ สบายๆขับแบบสบายๆ ต้องบอกว่ามีจุดหนึ่งที่มีพี่สื่อกับมีลูกค้าบางคนเนี่ยให้ข้อสังเกตอย่างหนึ่งว่าคันเร่งไวขึ้น อันนี้ผมส่วนตัวนะ มีความรู้สึกว่ามันไวขึ้น นิดนึง ในลักษณะที่เรา kick down เนี่ยจำได้ว่าเท่าที่จำได้ก็คือตอนที่ผมยืม D-Max ตัวแรกอะ่ะ อันนั้นผมอาจจะต้องกดลึกนิดนึง แต่อันเนี้ยเรา มันมันอยู่ในระยะที่มันแบบว่าตื้นกว่าตัวเดิมอะ่ะ มันก็ response แล้ว ตรงนี้น่าจะเป็นจุดที่ต่างจาก D-Max ตัว เอ็ม วาย แรก ๆ เลย ตัวตัวที่เป็นพลิกโลกล็อตแรก อันเนี้ยอยากรู้เหมือนกัน Cruise Control เป็นยังไง ผมวิ่งอยู่อ่าร้อยเจ็ดอ่ะผมวิ่งอยู่ร้อยเจ็ดนะ ลองดูดิ แก้หรือยัง <laughs> ยังไม่แก้อีก แล้วผมก็ไม่รู้ว่าความเร็วที่ผมใช้อ่ะ สรุปแล้วเขาล็อกไว้ที่เท่าไหร่เนี่ย เนี่ยมันไม่มีขึ้นนะ ในมาตรวัดอ่ะ มันไม่มีขึ้นเลยนะว่าแบบว่าเราเราล็อกความเร็วไว้ที่เท่าไหร่ คือผมอ่ะวิ่งไว้ประมาณร้อยหกใช่ไหมก็น่าจะล็อกที่ร้อยหกกลายเป็นว่ามันขึ้นมาร้อยเจ็ดสรุปแล้วผมล็อกไว้ที่ร้อยเจ็ดหรือร้อยหกกันแน่เนี่ย นึกว่าจะปรับแล้วเนี่ยเนี่ย เอาเนี่ย แล้วก็แล้วก็กลายเป็นว่าตัวเลขก็สวิง เดี๋ยวร้อยเจ็ดเดี๋ยวร้อยหกเดี๋ยวร้อยเจ็ดแล้วร้อยหกเอ้าแล้วสรุปแล้วผม ล็อกความเร็วไว้ที่เท่าไหร่อ่ะ เออ อันนี้อยากให้ปรับปรุงมากๆนะ เพราะว่าคนใช้ cruise control โอเค มันอาจจะไม่ได้ใช้กันเยอะ แต่ขอมีตัวเลขไว้หน่อย มันจะได้รู้ว่าเราใช้ความเร็วไปเท่าไหร่ MU-X อะโอเค เราเข้าใจว่ามันมาเป็นเซตคือมันเป็น Adaptive Cruise Control ดังนั้น มันจะต้องระบุตัวเลขชัดเจน ตัวเลขชัดเจนเลยว่าคุณล็อกไว้ที่เท่าไหร่ แต่ Cruise Control ธรรมดาทำไมไม่ใส่มาให้ทำไมไม่ไม่ระบุตัวเลขมาให้ไอเนี้ยมันควรที่จะต้องใส่มานะ เนี่ยผมวิ่งเนี่ยประมาณ cruising ธรรมดาเนี่ย แต่รถมันก็ไหลสบายๆ กระฉับกระเฉงเฮ้ยโอเคนะ ชอบนะ ชอบเลยในแง่ของกำลังเครื่อง ในส่วนเกียร์เนี่ยก็ตามสไตล์ของ Isuzu อะครับ รถกระบะทั่วๆไปเนี่ย เวลาเล่นบวกลบก็จะมีคิดนิดนึง อ่า เป็นเรื่องปกติ ถามว่าใช้งานทั่วไปเนี่ยมันก็เหลือเฟือนะ แต่ถ้าเกิดคุณจะเน้นในการเค้นพลังเนี่ย อาจจะไม่เหมาะนะครับ ก็โอเค Paddle Shift ยังไม่ได้มีมาให้เพราะว่ามันอาจจะยังไม่จำเป็นสำหรับตลาดกระบะ อ่า เพราะว่าตลาดกระบะมันก็เน้นใช้งานทั่วไป แต่ถ้าเกิดอยากจะติดก็ อันนี้แล้วแต่ความประสงค์ของ Isuzu ซึ่งอันนี้ก็ต้องไปเก็บ feedback ลูกค้าอีกทีนึงว่าลูกค้าชอบหรือไม่หรืออยากได้หรือไม่ อันนี้ก็ว่ากันอีกทีนึงในส่วนการขับขี่อ่ะพวงมาลัยผมว่ามันก็เหมือนเดิมเลย มันเหมือนเดิมเลย คือมันก็จะมีความเบา แต่ว่ามันจะมีความหนืดหนืดให้รู้สึกอยู่ ซึ่งจะต่างจาก Mu X ไอช่วงที่เราถ่ายกันเนี่ย คือเป็นช่วงที่ผมได้ขับ Mu X ตัว หนึ่งจุดเก้า ขับ สอง แล้วก็มาสลับขับคันนี้ สิ่งที่เรารู้สึกได้เลยคือพวงมาลัยเนี่ย Mu X จะเบากว่านิดหน่อย คันนี้จะตึงขึ้นมานิดนึงนะครับ แต่ว่าเนี่ยการ control ยังโอเค และอันนี้คือสังเกตนะ คือมันมันมันไม่ได้มีระยะฟรีมันมีจังเขาเรียกว่าจังหวะโหวงๆนิดหน่อยนะครับแต่ก็ไม่ได้แย่มาก นะแต่ถามว่าในแง่ของการ control ความไวเนี่ยเป็นยังไงความไวไวนะ แต่ก็ต้องเข้าใจว่าพวงมาลัยมันก็จะมีความยาวๆหน่อยเวลาคุณเลี้ยวหรือแม้กระทั่งกลับรถอืมซึ่งอันนี้เป็น character ปกติของรถกระบะนะและเป็น character ปกติของพวงมาลัยเซตที่เป็นไฮดรอลิกไม่ได้เป็นแบบว่าไฟฟ้านะคันนี้ยังไม่ได้เป็นไฟฟ้าแต่อย่างใดแต่ผมรู้สึกว่าโอเคกับพวงมาลัย ถ้าในบรรดาไฮดรอลิกด้วยกันเนี่ยต้องยอมรับว่านิสสันนาวาร่าถ้าในเรื่องของการหมุนวงเลี้ยวอ่ะทำได้ smooth กว่า เอาเข้าจริงนะ มันทำได้ smooth กว่าถามว่าคู่กัดตลอดกาลนะอย่างรีโวอ่ะเป็นอย่างไรผมว่าบางจุดอ่ะอีซูซุได้เปรียบ ได้เปรียบในเชิงของน้ำหนักในเรื่องของความไว แต่ในแง่ของ การ response เนี่ย ผมรู้สึกว่าคู่คี่สูสีกัน ส่วนเบรกคันนี้ก็มีความรู้สึกว่าไม่ต้องแตะเยอะมากแล้วแป้นนุ่มผมชอบตรงนี้แป้นมันนุ่ม แต่เวลากระทืบเบรกเนี่ยกระทืบได้ได้อย่างมั่นใจเลยคือมันไม่ต้องกดลึกมันก็ สัมผัสได้ เออนุ่มนะส่วนช่วงล่างเนี่ยอันเนี้ยก็ยังเป็นจุดที่ เหมือนเดิมเลย เหมือนเดิมเลยไออาการดีดเด้งต่างๆมันก็จะชัดอยู่ซึ่งมันเป็นนิสัยปกติของกระบะนะโอเคในแง่ setting ต่างๆเนี่ย Isuzu เขาก็พยายามปรับให้มันเข้ากับยุคสมัยที่มันเปลี่ยนและพฤติกรรมการขับขี่แต่เขาก็ยังต้องยึด core สำคัญคือกลุ่มลูกค้าซึ่งกลุ่มลูกค้าเราก็ทราบกันดีอยู่แล้วว่า Isuzu เนี่ยคนที่ซื้อส่วนใหญ่ก็อาจจะเป็นเจ้าของธุรกิจไม่ก็เป็นผู้ที่เป็นข้าราชการหรือคนที่ อายุมากกว่า สามสิบ สี่สิบ ขึ้นไป ไอเนี่ยเขาจะซื้อมาขับกันถามว่าในแง่ของความเนียนในเรื่องการเจอรอยต่อเป็นยังไงก็ต้องตอบตรงๆว่ายังทำได้ไม่ดีเท่าไหร่ เอาพูดกันตรงๆนะเราก็อยากให้พัฒนานะโอเคมันอาจจะมีส่วนในเรื่องของการเซ็ตโช้ค ที่มันจะไปเน้นในเรื่องของความนุ่มเมื่อคุณขับในความเร็วต่ำอ่าแต่พอขับในความเร็วสูงเนี่ยไออาการ rebound มันเริ่มแบบ ชัดขึ้นเรื่อยๆฉะนั้น ถ้าทางที่ดีก็คงจะต้องหาวิธีการเซตนะอันนี้เราต้องบอกก่อนว่าเราทดลองขับเนี่ย เรา test กันด้วยลมยางตามมาตรฐานโรงงานก็คือ สามสิบสาม สี่ล้อนะครับซึ่งในวันที่เรารับรถเนี่ยโอเคมันก็อาจจะมีการเติมลมยางเผื่อจอดโอ้โหรอเขาไปสี่สิบ นะแต่อันเนี้ย สามสิบสาม สี่ล้อคือมาตรฐานที่โรงงานบอกไว้และเป็นล้อขนาดสิบแปดนิ้ว ดังนั้นเนี่ยอาการต่างๆมันก็จะค่อนข้างชัด ตามที่โรงงาน setting ไว้นะครับ เนี่ย เราเจอรอยต่อถนนเนี่ยอย่างเมื่อสักครู่อ่ะเราวิ่งอยู่มันก็จะมีตึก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 นิดนึง นะ แต่ถามว่าเนี่ยโยนโค้งเนี่ยโอเคนะ ถ้าเราไม่ได้กระชากพวงมาลัยเยอะมันก็ มันก็มันก็ไปตามที่เราต้องการ แต่ว่าพูดกันจริงๆว่าการซับ ผิวถนนยังคงต้องปรับปรุง อาจจะต้องหาวิธีเนี่ยจังหวะหลังจะค่อนข้าง ชัดและแรงอยู่ ก็เข้าใจว่าเซ็ตเผื่อบรรทุก แต่ก็อย่าลืมนะว่ารถกระบะสี่ประตูจะเน้นไลฟ์สไตล์ก็คือเน้นโดยสาร มากกว่าการบรรทุก แม้ว่าคันนี้ จะใช้แหนบเป็นสามแผ่นนะครับ แล้วก็เป็นเทคโนโลยี ดับเบิลยู เอส เอส พี ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่เขาใช้เรียกว่า ตัวแผ่นแหนบอ่ะน้อยลง แต่ว่าวัสดุที่ใช้อ่ะแข็งแกร่งและยืดหยุ่นขึ้น ซึ่งมันจะต่างจากยุคก่อนที่ต้องใช้ห้าแผ่น ไอเนี่ยมันเป็นสามแผ่นปุ๊บ สิ่งที่เขาต้องการคือต้องการความนุ่มนวล แต่ว่าสิ่งที่เราสัมผัสได้คือ โอเคมันมีความนุ่มนวล แต่ว่ามันก็ยังไม่ได้แบบดีขนาดนั้น ถือว่าในแง่ของตัวรถเนี่ย ถามว่าการปรับแพคเกจจิ้งครั้งนี้มันก็ดูน่าใช้ขึ้น แต่ก็มีบางอย่างที่ยังต้องปรับอยู่ ถ้าว่ากันจริงๆแล้วข้าวของบางอย่างที่ให้มามันก็ไม่ได้ มันก็อาจจะเพียงพอแต่ว่าในบรรดาที่เป็น top class เนี่ย top class หมายถึงตัวท็อปอ่ะ ก็ต้องยอมรับว่ามันก็ยัง ยังยังต้องฮึดอีก ต้องฮึดอีก แต่จุดเด่นเลยคือเครื่องเนี่ยเนี่ยพอวิ่งในความเร็วสูงอ่ะไออาการดีดๆอ่ะสไตล์ช่วงล่างอ่ะมันชัดมากๆเลย มันชัดมากๆ แล้วพอจังหวะ rebound มันมาถี่มากๆเนี่ยสิ่งที่มันจะส่งผลมาเลยก็คือ อาการปวดเมื่อย อันนี้ไม่ได้พูดเล่นนะ อันนี้คือเรื่องจริงนะ พอไอไอการการที่คุณอยู่บนแรงสะเทือน นานๆอ่ะ มันทำให้ อาการปวดเมื่อยอ่ะมันชัด เนี่ยผมนั่งในตำแหน่งที่เบาะกดต่ำแต่ว่าผมจะต้องยกสูงนิดนึงเพื่อรับขาเนี่ยรู้สึกได้เลยว่าไอ้แรงสะเทือนนะมันมาถึงประมาณต้นขา มันน่าจะต้องหาวิธีการทำยังไงก็ได้ให้การซับมันมีความนุ่มนวลขึ้น ผมว่าค่าสปริงและโช้คมันน่าจะแข็งไป มาอาจจะเน้นบรรทุกด้วยแหละ ซึ่ง ก็ถ้าเรามอง insight ลึกเข้าไปอีก ถ้าจะทำโช้คสปริงที่มัน match กับที่มันมีความแบบ มีค่าที่ต่างกันน่ะแน่นอนต้นทุนมันก็จะเพิ่มขึ้น แล้วการผลิตมันก็จะวุ่นวายมากขึ้น เขาก็เลยมองว่าเอองั้นก็เซตเป็นโช้คสปริงให้มันเป็นเซตเดียวกันไปเลยก็ได้ น่าจะง่ายกว่า ซึ่งเรามองว่าถ้าทำอย่างนั้นคุณก็ต้องเซต ให้มันอยู่ในเกณฑ์ที่มันเป็นค่ากลางไปเลยก็ได้ ขออย่างเดียวคือไออาการดีดเด้งอ่ะที่เจอในวันนี้ลดน้อยลงหน่อยก็จะดี มันจะทำให้ รู้สึกว่าเออมันเป็นรถที่ขับง่ายแล้วมันน่าใช้ว่ะ ต้องบอกก่อนว่าเราอยู่กับเจ้าคันนี้ D-Max Hi-lander สามจุดศูนย์ M เนี่ยเพียงแค่ สาม วันนะครับ เพราะว่าด้วยช่วงที่เราถ่ายทำกันในวันนี้มันมี Motor Expo พอดี ดังนั้นการ test อะไรต่างๆ นานา มันอาจจะทำได้ไม่ได้เต็มสูบนะครับ ถ้าพูดกันแบบตรงๆนะ ถ้าคุณเป็นคนตีนผี เท้าหนัก ต้องการความทันใจครบ สามจุดศูนย์ ไปเลย แต่ถ้าเกิดคุณต้องการความประหยัด ความเข้ากับคนทุกเพศทุกวัย หนึ่งจุดเก้า ก็จะเป็น choice ที่เหมาะสำหรับการใช้งานนะครับ ทีนี้สิ่งที่โดดเด่นโอเค เครื่องยนต์ถือว่าโดดเด่นมากๆ กดปุ๊บมาปั๊บ เจอแรงบิดทุกย่านที่คุณกดคันเร่งนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือในเรื่องของการใช้งาน โดยเฉพาะเรื่องของจอ Apple CarPlay Android Auto ก็ถือว่าง่าย เชื่อมต่อง่ายนะครับ แต่สิ่งที่คุณจะต้องรับให้ได้และเป็นจุดขัดใจในมุมมองผมนะ ช่วงล่างที่ขาดความนุ่ม คือการทรงตัวมีความยวบ มีความย้วยหน่อยๆ แต่เวลาเจอพื้นถนน แม้ว่าคันนี้ใช้แหนบสามแผ่น แต่ความนุ่มไม่ได้นุ่มอย่างที่คิด มันมีการซับแรงสะเทือนที่ค่อนข้างดีดและเด้งแรงเอาเรื่องอยู่ ดังนั้นมันควรจะต้องมีการปรับปรุงให้มีความนุ่มนวลกว่านี้ soft กว่านี้ การเข้าโค้งโอเคมั่นใจขึ้น แต่ก็ต้องยอมรับว่ามันอาจจะยังไม่ได้มั่นใจที่สุดในกลุ่มตลาด แต่มันก็ไม่ได้แย่ไม่ได้ขี้เหร่ มันยังอยู่กลางๆค่อนบนนะ อีกส่วนที่อยากให้ปรับเลยคือเรื่องของฟังก์ชันจุกจิก Cruise Control ควรที่จะต้องมีการระบุตัวเลขชัดเจนได้แล้วนะครับ Mu X โอเคมันทำได้เพราะมันเป็น full set มันเป็น Adaptive Cruise Control แต่คันนี้มันเป็น Cruise Control ธรรมดาควรจะให้บ้างก็ได้นะครับ และเบาะนั่ง อันนี้ขึ้นอยู่กับสรีระแต่ละคน แต่ตัวผมเนี่ยโอเคใหญ่ เบาะมันบีบในลักษณะไหลนะครับ ฉะนั้นอาจจะมีความปวดเมื่อยได้ แต่ว่าแต่ละคนอาจจะนั่งสบายก็เป็นไปได้ อัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงแบบเบื้องต้นนะครับ เรา test กันมาแล้วตัวเลขขึ้นมาครับ นี่คือระยะทางและตัวเลขอัตราสิ้นเปลืองบนมาตรวัดนะครับ ทั้งนี้ก็ต้องไปลองขับด้วยตัวคุณเองที่โชว์รูม Isuzu ทั่วประเทศครับ ก็ต้องบอกว่าตัว เอ็ม วาย สองพันยี่สิบสอง มาแล้วไปดูคันจริง แล้วก็ไปลองขับกันดูว่ามันใช่สำหรับคุณหรือเปล่า และนี่คือทั้งหมดของ Carsideteam คลิปในวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดติดตามทุกช่องทางของ Carsideteam กันด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในรถคันต่อไปครับ
ไม่พลาดทุกเรื่องยานยนต์ ติดตามได้ที่ Carsideteam ทั้ง Facebook Carsideteam กดไลค์ กด See First เพื่อไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวในโลกยานยนต์ YouTube Carsight Channel กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปรีวิวรถใหม่ทุกสัปดาห์ และเว็บไซต์ carsight dot in dot th.